เริ่มครับ ม้าขึ้น เม็ด โคน เตรียมเปิดรูปทรงก่อนแทงเบี้ยสกัดไว้ เตรียมม้าขึ้น ม้าขึ้นไป โคน โคนเทียมเม็ด ม้าโยงขวาเจอกับม้าโยงขวานะครับ โคนมาต้องเอาเบี้ยรีบเอาเม็ดขึ้น ทิ่มสกัด เม็ดกินไป โอ้ เบี้ยตัวนี้ขาดนะ ลืมดู อืม ม้าเสียตำแหน่งเลย ต้องขึ้นก่อน อืม ตอนนี้ขุนเข้าถูกล้อมไปด้วยตัวใหญ่ๆนะ หนาแน่นแล้วต้องพยายามเปิดหน้าขุนให้บาง ตัดสินใจเอาม้ากินแล้วฮะ เพื่อจะเปิด เดี๋ยวจะดึงดึงโคนก็ขึ้นมา เบี้ยกินเข้าไป ดึงโคนให้เขาออกจากขุน แทงต่อ กินหงาย หน้าขุนก็เริ่มบางแล้วครับ ขุนขึ้นไป เขาจะไล่โคน กดหน้าขุนไว้ก่อน หลบลงมา อ้าว ตอนนี้เรือกดหน้าขุนนะ เดี๋ยวจะเสียบเบี้ยแทงเข้าไป ถ้าเขากินพลาด ดูว่าเขาจะเอาตัวไหนกิน เขาต้องเอาตัวนอกกินตัดเข้ามา ถ้ากินแบบนี้ ลุก กินม้าฟรีตวง ถ้าขุนหลบไม่ดี เจอลูกคาด ดูว่าขุนจะไปทางไหน อ้าว เขายอมแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปสั้นๆนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ